นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมพุทธายะพาพุทธไตารตันยาณมณีนพรศีสาหัสสาสุทันมาพุโทโธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังคาบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจังมหาเถรังอาหังวันธามิธูระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธา,า,า,ามิสัพะโส พุทธธรรมะสังฆาปูเชมิตรอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูเชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูเชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูเชยามะอะราหังสัมมาสัุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพะคกวตาธัมโมธัมมังนมัสามิ สุปฏิปันโนภะวะโตสาวกสังโคสังฆังนะมาเมียไมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสละเนนะจาะปัญจาชิรานิยาจามาทูตียัมปีไมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสละเนนะหาะปัญจาชิรานิยาจามา ตาตียมปีไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายาปีสลรเนเนสหาปัญจชิรานิยาจามา <c oughs> พุทธังสรนางคาชามีธรรมังสลรนางคาชามีสังฆังสรนางคาชามีทูตียัปีพุทธังสรนางคาชามีทูตียัปีธรรมังสรนางคาชามี ทูติยามปิสังขังสลนังคาชามิตาติยามปิพุทธังสลนังคาชามิตาติยามปิธรมมังสลนังคาชามิตาติยามปิสังขังสลนังคาชามิปานติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสัมาทิยมิตรอธินาทานาเวรมณีสิกขาปทังสมาทิยมิตร กาเมสุมิชาจาราวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยมิตรมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยมิสุราเมรยมัชชาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยมิตรอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโหร วิโตอนุตโรปุริสธรรมสารกิสัตถาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธรมโมสันติภิกขะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ ตุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีทีปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิพยทางจตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสบุคราเอสาพคะขวโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรเรนโยอนุตตรังปุญญาเขตติโรกัสสาติ ภาวุ่งสหาสมาพิณิมมิตสาวทันตังคีเมฆรลางอุจิตโครสสเสนมาราธานาทิธรรม,มวิธินาทิตาวานิจโตตันเตศสาภาว,วตุเตชยมังคาราิ มาราติเรกัมพิโยจิตสัพปารติโคลัมปนาระวะกัมมธรรมตาทะยักขังขันติสุทันตวิทินาจิตวามุนินโทตันเตเฉสาบวต,ตุเตจิยมังคารานิ นาราคิริงขจวรังอติมาตพูตังทวคิจักกรรมเสนียวสุธารุนันตังแมตังผุเสกวิธินาจิตวังอินโทตันเตจิสาบวัตุเตชิยังมังคารานิอุคตัดาดกรรมติหาคจิธารุนันตัง อาวันติโอชนปะปัทถังปุริมาณวันตังอิทธิพิสังขาตามโนุชิตวามุนินโตตันเตชะสาภาว่ตุเตชะยมังฆาราณิกตาตตวานกกาตมุทรังอิวะคาพินยาจินไายทุทวจนะชายกายมัจเจ ตันเตลสโอมวิินาจิตาวามุนินโตตันเตชิสาบาวตุเตชิยัมังฆาลาเนศจาจงวิหายามติสาสจักกวารทะเกตุ रोपितमन अति अन्धपोतां पाण्या पथि पचरिलचितवामुनि तान्ते च सा भवतु ते चिमाङ्खमाने นันโทปนันท้าพุชังวิพุทังไม่ติดปุตเตนะเถระพุชเคนะจะมาปยันโตอิทุปเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตเจสาภาวตุเตชิยัมังทารามุถูกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุธาธาหะทังรรมังวิสุทธิจุติมิตร ที่ปกาพิธานังยานาคาเทนวิทินาจิตาวามุนินโตตันเตชสาภาวตุเตชิยมังคาระเนเอตาพิพุนทธชิยมังคาระอาทาคาทายโยวาจนโท,ทีนาทินเนสละเมตันทิตาวานเนกวิวิธา วานิโมคขังสุขะอาทิคเมยันโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโทนิตายสัพพะปานินังปุเรตวะปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังขะรัง

สุนัขตังสุมาลัะสุปาภาตังสุหุจิตตงสุขโนยสุมูโตจ่าสืบธรรมพัาริสุปัาขีนางกายกรรมังวาจากรรมมังปัตขีนางปัาขีนางมนกรรมังปณิทิเตปัตขีนาปักขีนานิจการวานรัพตัดเทปัตขีเน พาวตุสาพมังคลรังราคาตุสาพระเทวตาสาภาุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีพวันตุเตพาวตุสาพมังคารังราคาตุสาพระเทวตาสาวาธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทีพวันตุเต าวตุสัพพังมังคัง้าคงตุสัพเทวตาสาัพาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเทพภาวันจุเตน,นาทรงฟ้าโมทรงดินพุนททรงศิลธาทรงสมุทรยทรง,งอากาศพุทธังแควค้าธรรมังแควค้าสังฆังแควค้าสตูภัยพานวินาสันตินาการโรปุกุสันโทชิโรมัะเช โมกาโรโปนาคามานโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสโปพุทโธจัทเวเนเตทาการโ,าโรศีสกักยามุนีโคตโมยกันเนยกาโรอะระยามเมตยโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามีหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมาบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพคาวะหอระหังพุทโธอิติปิโสภควานามมิหังปัญจามเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมะจักกลางปวัตตยิเอเตนัสาจวัชเชนะโหตุเมชยมังขรัง พุทธังทำมังสังคังจาติกันต่างวรณาการปานาติการสารพัดก,กันกันพุทธังอารหังจังงังพาเวสัมปติฉามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายาและนางอารหังกุศลาธรรมาสัมุโทธโธทุสเนโสนโมพุทธายาปุตกาโมระเพปุตังธนากาโมระเพธนังอัติกายเยกายายายเทวานังเปียตังสุตวา อิติปิโสพระควายามาลาชาโนทาเวสุวรรณโนมรณงสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหะังจตุสัจจาสสพังและสังเยปิวิสุนราสพาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายตกาสัพเพบริตามไมหังมัตเะเกเตมุิสลา สีเสปุริโตไมหังพุทโธธรมโมทวิโรจนเนสังคโคบริโตไมหังอุเรสัพพะกุนะกะโรหา,าเทเยเมอนุรุธโธสาลิปุตโตจทักทิเนโอนทัญโยปิติพาคัสมิงโมคะลานจว,วามังเกทักทีเนสวนเนไมหังอนฉุอนันทลาหุโรการสโพจมหานาโมอุภาสุวามโสตะเกเตศเตปิติพาคัสมิงสุรโยปปพังกะโร นิสินโนสิทิสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขวโวปุมารกัสสะโพเท,ทโรไมเห็นสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐานสุคุณาตโรอุนโองคุริมาโรจะอุปาลีนัทสิวลีเทราปัญจัิเมชาตานรา,าเตติลากามามะเสสาชิติมหาเทรวิชิตาชินสาวกา เอเตสิติมหาเทราชิตวตวันโตชิโนรสาชลันตาศีละเตเชนะอังขมังเคสุสันพิตาพระัณนางกุระโตอาสิทาคินเนเมตสุตะกังท้าชักทางปัจจโตอาสิวามเมปุริมาลกังขันทามูระปริตันจาอาตานาเถรสุตะกังอากาเสชทานางอาสิเสสา,าปะปะระสันพิตา ชินานาแาวรสัญญตาจัตปาการังกตาวาตาปิตาพิสัญชาตาพาหิราชนุปทวาอาเสสาวินายังงานตัวนันตชินเตชะสาวัสโตเมเลสกิเจนะสัพทาสัมพุทธปัะเฉลชินาปัญรมัมฉันหิวิหารรังตังไม่หิตระเรสัตถะปรัตุมังสเปเตมหาปุริสาสะปา เอเจวะมันโตสุขุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปตโวธรรมานุภาเวนะชิตายสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตระโยจัตธรรมานุภาวะปาริโตจามิชินาปัญชเวตินะอานะอุนะมะมะอะมอุมะนะอานะอามะอุอุนะอุมะอัออิติมะมะมีมะมูดพูนมะมีมะมะมะนัมะพัทละ ยัสานุภาวตโตยขานเนวทัสเสติพิงสนังยามีเจวานุชัตโตรัตินทิวามาตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจับปปังกินจินะปายสติเอวามาทิ่กุณูเปตังปริตังตัมพนามเห กาลณียมาจากกุศเลนลยันตังสานตังปะทางอภิสเมจะสาโกอูชูจะสุชูจะสุวโจจาสมุทวนติมานิสันตุสโกจะสุโรจะอาปะกิโจจะสารเลหูกวุติสสารตินิโยจะนิปะโกจะอาปะคาโปกุเรสวานุกิโทนะจาคุดทังสมา và trời yung sukino wa ke mino ho tu sapesata pho wang tu sukita ta ye ke chipa nyaputa tin tesawa tawa rawa anya wesati tawa ye mahanta wa machiara saka anukatu latin tawa ye jatin tawa सा दे विचोरे भूता वा साम्भवे शि वा शाफे सता भवान् तु शोकिता तान परो पराङ्गोपे सनातिमङ्गे त काथचिनं किञ्चे वयारो सनापतिकसन्यानान्यमन्या सोकमे चायमाताय धान्यम् utang Ayu sayekap pura menurut hewan bisa putmanes s way apariman yang medan perlu lokaslemik mans apariman yang hututang ataudirian cara samp awalang asap สินทังจะรังมิสินโนวาสยามโนวะยาวตาสาวิคตมิโตเอตังสติอาทิเตยพระมะเมตังวิหารอิทมาอุทินทิจานุปคำมสิระวัสนเนนสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกตนะหิชาตุคาปเสยยังปุนาเรติ พุทธเมตตังจิตตังมะมะพุทธาพุทธานุภาเวนะธรรมาเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะกายกรรมังวจิกรรมังมโนกรรมังสันจิตจักกรรมังอาสันจิตจักกรรมังขมันตุเมอโหสิกรรมังภาวะตุเมกรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคย่วงเกิดทั้งโดยกายว่าจใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบาิดาผู้มีพระคุณสัมปัสสะทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพรเจ้าได้เบี่ยงเบนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบันข้าพระเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้ผลรับรู้และยกโทษให้เป็นโหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทําแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้นิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นภัยทานขอจองดวใจให้เผ่าเหล่านั้นลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคาสัญญาคําสาบานคาอธิษฐาน ที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างในสลายจากสัญญาทั้งพวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตามข้าพเจ้ายินเดียวโหนิดกับให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสับแช่งในทุกชาติทุกภพกขอให้ข้าพเจ้าพ้านจากคำสับแช่งของวงชน ของเจ้ากรรมในเวททั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ทัพพระเจ้าร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงสาคณะผู้มีปุะการมคุณเพื่อและบริวารของข้าพระเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกนักทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อยากได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงเสริมสิ้นหายไป ปานาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสาเร็จจงพันสาเร็จจงพันสาเร็จเถิดอีมานิปัญจสิคาปทานิสัมมาทิยามิสอีมานิปัญจสิคาปทานิสัมมาทิยามิสอีมานิปัญจสิคาปธานิสัมมาทิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งญาตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธโอพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดรึของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธโอพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดรึของข้าพเจ้าอาหารสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารนิทุโโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหารอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาประโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงป่าศจากความลำบากอาหังอนิโโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงป่าศจากอุปสรรคสุขียตานาปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาะนะนเทิญอิมินาภุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดผลภาวนาวิปสนากธรรมทาน ตลเรจนบุญกุศลได้ทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสร์ส่งมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระรหันสาวกภรรยาบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกองเพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหาุกุศลมหาบารมิอุดุนทนคำชูคุณบิดามารดาูัวจา์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรญาทั้งหมด สัพพเจ้าทำนานเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นโพโมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย bon ์โลกมารโลกยมโลกบาปบุญทั้งเมีนรกเปรตสุลกายสัตว์รัจฉาและในหมื่นโลกกะทากับอีกแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อามนุษย์โลกวิญญาณและกวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกโลกทุกนามจงเ,เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไม่ตีต่ำกังขอให้ทุกผูทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญน,นี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจัพึงได้รับด้วยเถิด โดยอำนาจมาหาบุญมาหากุศลมาหารารมีนี้จงเป็นพละปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดมีปฏิภาณไหวเพื่อเฉลี่ยหลังบองไว้พบความสุขความเจริญทางโลกและทางธรรมพบความสุขความเจริญทางการงานการเงินครอบครัวความรักผจตอบรับและเวรกรรมทางปวงโมทนาาสาทุโมทนาสาทุโมทนาสา,ททนาสาธุ